สวัสดีครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็พามารู้จักการนำเข้าเครื่องมือและอุปกรณ์การเกษตรจากฮ่องกงมาไทย มีทั้งอะไร มีทั้งอุปกรณ์อื่นๆ ก็การนำเข้าเครื่องมือและอุปกรณ์เกษตรจากฮ่องกงอ่ะสามารถลดต้นทุนได้ เนื่องจากฮ่องกงเป็นศูนย์การค้าระหว่างประเทศ มีการปลอดภาษีศุลกากรในบางหมวดสินค้าทำให้ต้นทุนการนำเข้าต่ำลงกว่าการสั่งซื้อจากประเทศอื่นนะครับ มีเทคโนโลยีและ ใหม่และคุณภาพสูง เช่นระบบรดน้ำอัตโนมัติ ตัวเกษตรและเครื่องมือเก็บเกี่ยวที่มีประสิทธิภาพรวมทั้งอะไหล่พวกรถไถรถอะไรต่างๆ ก็การนำเข้าสามารถทำได้ง่ายง่ายดายรวดเร็วฮ่องกงเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์นะครับ
เข้ามา
ระบบขนส่ง
แบบนะไม่รู้ว่าจะเป็น
แล้วก็ฮ่องกงปลอดภาษีบางคนสั่งจากเยอรมันหรือสั่งจากรัสเซียหรืออิตาลี เพื่อนำเข้าอุปกรณ์การเกษตร
เกี่ยวมัน
มาไทย
ใจเลย
สั่งผ่านฮ่องกงนะครับผม ทั้งอุปกรณ์ SmartFarming
เกี่ยวก็โดน jump scare
ก็สำหรับท่านที่ต้องการนำเข้าเครื่องมือและอุปกรณ์การเกษตรจากฮ่องกงมาไทย ก็สามารถติดต่อเราได้นะครับนำก็คือนำเข้าผ่านฮ่องกงก็ได้
เยี่ยมเลยให้เราสำรวจ
จัดส่งสินค้ามายังฮ่องกงเราก็นำเข้ามาได้ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ติดต่อ
ร้องไห้นะครับ
ถ้าต้องการนำเข้าติดต่อเราได้ที่แฟนเพจ Geto Import หรือ Line Official at สองเจ็ดสอง วี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ ได้นะครับ หรือที่อีเมลต้น underscore gel at hotmail dot com นะครับผม เอ่อที่สำคัญฮ่องกงเป็นของดีราคาถูกครับ ราคาไม่แพง กดไลค์กดแชร์นะครับผม สวัสดีครับ